ท่านผู้ชมครับพูดถึงคดีสุดอื้อฉาวของทายาทบริษัทซัมซุงแล้ว ก็ถือว่าเป็นคดีที่ทั่วโลกจับตามองนะครับ เพราะว่าคดีนี้ทำให้อดีตประธานาธิบดีปักกึนเฮ แล้วก็เพื่อนสนิทนั้นต้องถูกดำเนินคดี โดยเฉพาะตัวปักกึนเฮนี้ถูกถอดถอนจากตำแหน่ง แล้วก็ติดคุกติดตารางไปเลยนะครับ ล่าสุดครับทายาทของบริษัทซัมซุงคนนี้ก็ได้เข้าให้การต่อศาลเป็นครั้งแรกในวันนี้ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
นายอีแจยองวัย 49 ปี รองประธานของซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ให้การที่ศาลในกรุงโซลในคดีที่เขาและผู้บริหารซัมซุงอีก 4 คน ถูกกล่าวหาว่าจ่ายเงินสินบนหลายล้านดอลลาร์ให้นางชเวซุนซิล เพื่อนสนิทของอดีตประธานาธิบดีปักกึนเฮในขณะนั้น และกับการได้รับการอนุมัติแผนควบรวมกิจการของธุรกิจในเครือเมื่อปี 2558 และคาดว่าศาลจะมีคำตัดสินภายในเดือนนี้ครับ แต่ว่านายอีบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการควบรวมกิจการ โดยบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจตัดสินใจ เพราะเขาไม่ได้อยู่ในฝ่ายวางแผนยุทธศาสตร์อนาคตของซัมซุงกรุ๊ปซึ่งรับผิดชอบเรื่องการควบรวมกิจการ และต่อมาแผนกนี้ถูกยุบไปแล้วครับ นายอีนั้นถูกกล่าวหาว่าสั่งให้ผู้บริหารระดับสูงของซัมซุงจ่ายสินบนจำนวน 38.3 ล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนธุรกิจและมูลนิธิ 2 แห่งของนางชเวและสนับสนุนค่าใช้จ่ายเรียนขี่ม้าของชุงยูรา ลูกสาวของนางชเวและนักกีฬาขี่ม้า โดยเขาถูกตั้งหลายข้อหาด้วยกันนะครับ อย่างเช่นจ่ายสินบน ยักยอกทรัพย์ ซุกซ่อนทรัพย์สินในต่างประเทศและเบิกความเท็จ หลังถูกจับกุมเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ครับ ที่ผ่านมานายอียืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด และอ้างว่าซัมซุงถูกกดดันให้จ่ายเงินสนับสนุนแก่นางชเว แต่ไม่ได้เรียกร้องผลประโยชน์เชิงนโยบายเป็นการตอบแทน ขณะที่อดีตประธานาธิบดีปักกึนเฮ ที่กำลังถูกดำเนินคดีทุจริตในขณะนี้ ปฏิเสธให้การในฐานะพยานในคดีของทายาทซัมซุงหลังเคยปฏิเสธมาแล้วถึง 2 ครั้งครับ